ปะปะเออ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 อีหลงรู้แล้วไปไปไปมามาเมื่อบ้าน ไปเฮาไปรถไปมาสวัสดีครับพี่น้องเฮาเตยละแล้วนะครับสิสิกลับบ้านนะครับพี่น้องครับ
กินกันน้ำปลาหวาน
มาแล้วไป
บาย
bye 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 bye
บ๊ายบายลูก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
มา แบม บอม
ถ่ายรูปกันเนาะถ่ายรูปกับน้องกันนะอะไรมาเอาบอกออกขอจะถ่ายรูปกับน้อง
อีหลงหายแล้ว
อย่าให้อย่าให้
อย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้ถ่ายรูปก่อน
ให้น้ำน้องเลยเด้บัดนี้
อยากออกก่อนถ่ายก่อน
อีหลงหายแล้วบัดนี้
เออน้องก็สิมาดอก
เอากอดไปดิก่อนสิจากกัน
กูเลยสิให้น้ำเด้อบัดนี้
เอ้ยอีหลงหายอีกแล้ว
ต่อไปรักษาตัวฟ้ามาลูก
เดี๋ยวก็เซาเดี๋ยวก็มาแล้วบ่ต้องให้แล้ว
อืม
ต้องเลยคิดดีๆล่ะที่บอสบอกน่ะต่อไปฟ้ามา เอ้าทางนี้ก็ให้นำนี่
บ่ให้แล้วค้านให้
เออน้องลงไปรักษาตัว
เอออีหลงมันอั่นไอ้เนี่ยเนาะอีหลงมันเบิ่งแยงว่าซั่นเนาะมันก็ธรรมดาล่ะที่มันให้
เออไปพักนี่ก่อน เออ
เพราะว่าเพราะว่าอีหลงมันอั่นมันเป็นคนที่แบบว่าอั่นแม่ไม่ใช่ มันดูแลไงหลงมันเอาประคบประหงมมาทุกอย่างเลยแม่ปีมันคือก็ให้แล้วมันคือรอบเลยเออ เขาเดี๋ยวเขาก็เซาเขาก็มาแล้ว
แม่นหยังล่ะ
แม่น ลาพักไง
มื้อนี้มื้อสุดท้ายบ่นี่
แม่นแม่นสุดท้ายแล้ว
แม่หายไปแล้วรอบนึงเมื่อคืน
ไปพักแล้ว แต่บ่รู้ว่าสิได้กลับมามื้อใดแล้วก็นั่นล่ะ
เดี๋ยวก็เศร้าดอกเดี๋ยวก็มา
แม่นเดี๋ยวก็เซาให้น้องไปให้น้องเวลาพักซะ
เอาอย่าเพิ่งยังบ่ได้บอกความในใจกับอ้ายอยู่แหม
เอาเอา
จ้า
คือเก่าบ่ถิ้มดอก
ไม่เสียใจนะน้องกลับเนี่ยร้องไห้เนี่ยร้องไห้ให้อั่งเปาเนี่ย
น้องทำไมอะ
ไปไปนานบ่นี่
นะ
เสียใจอะไรเขาไม่ได้ไปเป็นอะไรซะหน่อยเขากลับบ้านไปพัก ดีใจที่จะได้ไปพักไง จะร้องทำไม
เอื้อย
ดาราได้ฉัน
เออก็เขาจะไปพักเขาไม่สบายไง
ไปพักซื่อซื่อบ่ได้ออกดอก
เออเขาไม่ได้เป็นเอียงแหม
เป่าไปเป่ามาหายเวลาแป๊บเดียว
เออ
เห็นเวลาแป๊บเดียว
เป่ามาไปเฝ้ามาลาแป๊บเดียว
ไป ไปพัก โอเคจิตใจโอเคก็จั่งมาใหม่
สู้ หล้าน้อยน้อย
นี่นี่ก็สิสู้ละถ้าเว้าถึงความเป็นจริงแล้วน้องมานะมาแรกๆก็คือก็คือติดตามก่อนก็คือติดตามอ้ายอ้ายอ้ายคือเป็นเป็นผู้ชายคนแรกที่มาในแก๊งบาลูกคอกที่เขามา น้องมานะก็ได้ติดตามแล้วน้องมานะก็จั่งตามมา กับอีกคนหนึ่งที่เฮ็ดจากให้ผมเข้ามา แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็สิไปเฮ็ด
ไปพักผ่อนพักผ่อนบ่สบาย
ไปพักผ่อนหรือว่าไปเฮ็ดธุรกิจอิหยังของเพิ่นก็แล้วแต่ไปนั่นไปนี่หั้นล่ะก็คิดฮอดคือเก่า
ครับครับ
สบายใจแล้วจั่งกลับมาเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาเนาะว่าเพิ่นสิตัดสินใจจั่งใด
อุ้ยเหม็นอิหยังวะ
แต่ความรักความแพงคือเก่าหั้นล่ะ
ต้นตีนเป็ด
อยู่ทางนี้ก็สิสู้คือเก่าหั้นตั่ว
ก็ไป
สู้ต่อไป
ดูต่อไป
แม่น
อย่าฟ้าวหนีเลยอยู่
บ่หนีบ่หนีอยู่นี่ล่ะสิ
มาพ่อมือแรกโอ้ยเว้าเป็นเว้าเป็น
มานะดีมามื้อแรกโอ้ยจนซึ่งอยากให้ซึ่งอยากฮ้องจากเมือย่านอยู่บ่ได้
มานามามือแรกก็เว้าว่าเป็น
เว้าบ่เป็นเลยค่ะ
ว่าเดี๋ยวนี้ว่าเป็นเป็น
เอ้า
ตอดปวดคือหยังนี่ว่าหัน
แบบ
แม่ก็ไม่งอด ตอดแม่แล้วมื้อนี้
แม่ มานะ
เออ
ใครมาก่อนสองคน
พี่ครับ
พี่ก็มาก่อน
พี่มาก่อน
ฟรีมาก่อนทุกคนเลย
ใช่พี่มาคนแรก
มาก่อนบอมแบมอีก
มา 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 มานี่กับบ้านใส่สอยใส่แต่งตัวให้น้องดิ พี่เปาจะเอาชุดมาให้เพิ่นก็แต่งตัวให้น้องดิ ให้น้องมานะมื้อน่ะอยู่กาฬสินธุ์
เออ
อีกบ่กี่เดือนก็สิครบปีหนึงแล้ว แต่ว่าอ้ายเพิ่นก็
จ่อเขาไก่กันไหลมัน
นี่ก่อน
ครับเจ้านาย
สู้ๆครับ
ดู
ผ่าน
จ่อจะว่าหูสิว
อยู่กับสู่ต่อไป
อันนี้มันหลอกว่านะไอ้ปันปัน
สู้ๆเด้อเอื้อย
ไม่มีคนลอง สมอที่เลย
โอ้ยงานใกล้ๆกับมาลองนะเพื่อนเก่าหั่นล่ะ
อ่า
มื้ออยากมาอั่นงานใกล้ๆใกล้เรือนก็มา
คือเรื่องอรุณ
อย่าบิวอย่าบิวขอลอง
ตายแล้วคนขายเราก็ไปสู้ไปก่อน
เคารพการตัดสินใจของอ้ายเนาะ
ไหนต้องแต่
ผู้อยู่กับสู่ต่อไปนั่นละลูก
ใช้พ่อกับแม่ล่ะ
แต่ว่าบ่ได้อีกคือเก่า
มาผมเลยเก่าบ่หนีดอกชื่อทีมงานเพิ่งเกิงอยู่
พี่เป้าไปส่งหรือว่าพ่อกับแม่มา
งานศรีสะเกษบ่แม่น
ไม่นี่นี่ไปนอนบ้านมันอยู่แล้ว
บ่ไหว ไม่ไหวไปก่อน
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงอยู่อุดร
แม่ไปไหนแม่จะร้องเหรอนั่น แม่ก็สิให้น้
แม่สิให้เนาะ
ให้น้องเฝ้าพ่อแล้วมาขึ้นแม่หายไปรอบนึงแล้วพ่อมันยังไม่มาเจอยืนถือกล่องมายังมาเอาเจออีกแล้วเนาะกูนะ
อ้ายป่วยเร็วๆรีบไปรัก
เอาอีกแล้วเนาะ
นี่ไปรักษาตัว
เก่า
เก่า ขอบคุณคำบอกคำพูดคำบอกไปอย่างกันแล้วแต่
เก่า
โอเคครับอย่ามาว่าสิว่าจะให้อย่ามาว่าอย่ามีแต่สิ
นี่ถูกโยงดูดิ FC โยงทำไมไม่นี่เหมือนน้องอย่างงี้ก็มี
อาจจะมีมาล่ะ
เปรียบเทียบบ่
แม่นเปรียบเทียบครับเปรียบเทียบเปรียบเทียบหลาย
คนเฮาเนาะมันมันคือบ่คือกันเฮาก็ต้องอันนี้
ทุกคนถูกเบิด
แม่น
ถูกเบิดซุคน
หนึ่งแล้วเราเราต้องเข้าใจนะว่าเราเป็นคนของประชาชน
ใช่
ทางใด
ไปกันเด้อไป
เรา
ผิดใดถูกเขาก็จัง
กันเด้อ
เราเป็นคนสาธารณะ
ว่าไหม
ไปกันเด้อพี่กลับบ้านกัน
แม่น
สู้ๆเด้อนี่ก็ได้
อ่ะยังสู้อะไรสู้กับใคร
มากินตามไอ้นะคือเก่าหั่นล่ะ
ไปเด้อ
มื้อแลงก็จะมาอยู่แต่ว่าไม่ได้ขึ้นนะ
พี่สูล่ะอยู่ต้องรถแล้วติ
ไม่ได้
ให้กำลัง
พี่
มื้อแลงก็สิมา
ใจบ่
พี่บอมแกเข้าใจไง
อยู่มาให้กำลังใจ
แก
ถ่าย
อยู่
ก็เลยแบบ
รูปภายในเด้อนะหน้าห้านนะเด้อ
เซนซิทีฟกว่าคนอื่น
ถ่ายรูปให้
ไปเลยแหละ
ไป
ให้
เดินทางละ
เซ็ตหน้าก่อนเดี๋ยวน้องมานะขึ้นรถตู้
คลิปดอก
ไปนอนบ้านพี่แบมบ่เนี่ย
แล้วพอเซ็ตหน้า ก็ได้
โอ้ยอยากไปนอนน้ำให้
ถ้าเซ็ตหน้าปุ๊บนี่น้องมานะไปใส่ก็สิว่าซะ
แล้วแต่ไปส่งเป็นบ้านผู้นี้ก่อน
บอกเป็นกักเนาะ
ได้บ่เอื้อย
ขั้นบ่เว้าก็บ่ได้หัวขั้นบ่เอาผัวก็เงียบฝืนนะเจ้าว่าคำโบราณเพิ่นเว้า
น่า พี่กะว่าอยู่เวลาเหี่ยวก็ตกมันแบบเป็นหยดหยดๆเป็นหยดหยด
ตานาย สะเพาะกูเหี่ยวฝืดแล้วเนาะ
ตรงนี้เหรอ
ฮะ
อ่ะ
มันบ่ออกมันเป็นอัน
บ่ออกมันเป็นตันๆเนาะดิ
ไม่รอ นั่นเลยอะ
มันเป็นหยิด
ไปโชคดีมือเล่นกับให้กำลังใจคือเก่า
ๆไป มาคือเก่า
เมื่อได้ใกล้กับมาหามาเรียน
วันที่
มื้ออื่น
หลังบ้าน
สามก็ใกล้
มื้ออื่นมื้ออื่นก็พัก มื้ออื่นพัก
นั่นไก่เห็นบ่
มื้ออื่นมื้อนี้หลับมื้อนี้พัก
งานบ่อึดอยากที่เกตใกล้ก็ดอยอุทุมพรรุ่นอยู่แถวนี้แหละมันรุ่นอยู่แถวนี่แหละใกล้ๆนี่แหละ
มื้อนี้พัก ไป
น้องเป็นสาวสกลอย่างขาดขู่ตอนนี้อยู่คนเดียวเปี่ยวใจแสนหนาวนี้น้องก็คิดอยากมีแฟนมากอดแขนผ้าห่มคนจะมาหนุ่มคนไหนสนใจสาวสกลนคร
เออ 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 เออ
โอ๊ย
มันบ่ลงมันบ่ลง
เอาซะมีละ
ร้องเพลงใส่เจ้าของ
เพิ่นเว้า
ปลาเฮาบัดนี้
ไป
ไรก็สร้างมันจังว่าบ่เกี่ยว
เออเพิ่นไปเปิดเพลงหยังเนาะบัดนี้
ครับผมครับคือเก่า
ปิดปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
มา ไปได้แล้ว
อันใดแม่ดอกรักมาแล้วติ
ปิดแล้ว
พูดเลย
ท่านบ่ได้
มาสาวเฒ่ามาแล้ว
ที่ให้ได้เลย
ไปไป
ไปถ่ายคลิปอยู่อันหมองซักผ้าต้อยมันครบ
เออ ใครแน่ล่ะก็ก็บ่บ่เป็นหยังดอกเขาก็เว้าเว้ารัดเอาเว้าเสียงใส่อ่า
ไม่คือตอนนั้นพักอะไรพักก็รีบไปไป
ไป แม่
รีบกลับอุดรน่ะนะ
แม่ แม่ยายรถเจ้าเป็นหยัง
ที่พักได้ไหนเงินยังบ่เหลียวอยู่เนาะ
แม่ยายรถแม่ยายรถไปแล้ว
แฟนไหน
ให้แล้วเลยเด้อ
บ้านบ้านทางเอ็ม
แม่ก็ห้ามบักหลานเนาะ
เอ็มยัง
ไปแล้ว
เอ็มอันนี้อะไร
สุเทียข่อยไปขึ้นไปร้องเพลงเนาะข่อยจะเห็น
บ้านทัก
ดากนั่งนั่งเต้นอ่ะดึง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 แล้วก็จะไปยืม
แม่มาไล่เขาเลยนี่เล็กตัวเล็ก
อะไร
นะครับ อันนี้ก็ โอ้ย พี่น้อง
นะทุกน้อง
บ่ไหวละไปละครับเดี๋ยวพอกันไหมนะครับ อยู่บ้านนอกนะครับผม